สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับคือกันบ้านๆกับสาวอีสาน ทงกุลา ช่อง Sudtima Channel ค่ะ มื้อนี้หนูสิพามากินตำบักหุ่ง แต่หนูได้ผักแบบ ผักปลอดสารพิษค่ะพี่น้อง คุณยายฝากมาให้ นี่ค่ะพี่น้อง งามๆ ปลอดสารพิษอีหลีนะ ยอดจะงามเลย ปลอดสารพิษล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อันนี้ คุณยายฝากมาให้จากบ้านต่างจังหวัดพุ้นนะคะ อันนี้มีอีกตะกร้าหนึ่ง มึงต้นใหญ่ๆ เรื่องของเรื่องหนูใส่มึง ต้นใหญ่ๆ พุ้นนะ ต้นใหญ่อย่างคักเลย พี่น้องพุ้นนะ นะ ปลอดสารพิษดอกพี่น้องพุ้นนะ ใหญ่กว่าหน้าหนูอีก ว่าหน้าหนูใหญ่เด้นี่ ไปกันนะพี่น้องนะ แล้วหนูก็มีนี่ค่ะ ผักขม ผักแกงขมบ้านเฮาค่ะ บ้านหนูเอิ้นผักแกงขมนะคะ มากินกับ จริงๆ กินกับป่นสิอย่างแซ่บเลย นะคะ ลงนี่เลยแล้วกันค่ะนะ เห็นชัดดี แล้วหนูก็มีเส้นหมี่ค่ะ เอาเส้นหมี่กินกับเส้นหมี่ไปน้อยหนึ่งนะ มาค่ะ มากินนำกันเลย ผู้ใดทันได้กิน แซ่บๆ ค่ะ แต่มีปีกไก่อยู่สองไม้ ไปกินแก้เผ็ด มาค่ะ ลงมือเลย เอาไปก่อน อันนี้ดอกผักหนูลวกกินนำ ผักแกงขมค่ะ ผักขม บ้านหนูเอิ้นผักแกงขม เพิ่นสิเอาไปต้มใส่ต้มปลาพี่น้อง แซ่บ มันจะออกขมๆ ตามชื่อมันนั่นแหละ แต่ส่วนมากเพิ่นจะกินกับลาบกับป่น โดนๆ กินเทื่อก็แซ่บอยู่เด้ มึงเอาผักอันนี้ตั้งไว้คู่กับหน้าเจ้าของ แซ่บพี่น้อง อันนี้มันไม่ได้ตำเองหรอกวันนี้หนูซื้อมาตำบักหุ่งนี่ หนูแบ่งมาลวกน้ำ กันนี่ไง การยังไงเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าลูกสาวมากินผักเพิ่นก็ส่งผักมาให้กิน อีแม่ข่อย ผักบ้านเฮาปลอดสารพิษอีกเลยพี่น้องเนี่ยขนาดหนูเอาใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อเด้นี่ยังสดอยู่คือเก่าอยู่ เพิ่นเก็บมาสดๆเนาะบ่ได้ค้างคืนใส่เก็บมาก็เอาขึ้นรถมาเลย มึงความสดนะ สดขนาดพี่น้องยังงามเลย มันก็สิขมๆอำลำนะพี่น้อง ไปต้มใส่ปลามันก็สิ ออกขมๆส้มๆ แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักสิหวานขมเกินไป โอ้ย แซ่บพี่น้อง ผักสดๆ ซิมปีกไก่มึงดู เดี๋ยวลองกินอันสดนำเนาะพี่น้อง เห็นยอดมันแล้วเป็นตาแซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวอีสานก็สิขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเลยค่ะ แล้วก็มีหยังสิให้สาวอีสานมากินสู่เบิ่งก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้นำเลยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผักที่เหลือนี้เราจะไปทำแกงอ่อมกันจ้า